รีวิวค่าใช้จ่ายบ้านสวนหมูเก้าน้องภูดิน บ้านหลังนี้นะคะบ้านที่ไม่ใช่เงินก้อนที่ทำครั้งเดียวสะสมทีละนิดทีละนิดค่อยๆต่อเติมได้บ้านหลังนี้มาค่ะที่ยกโครงมุงหลังคาเลยนะคะ
เป็น อีฟ จน ค่ะ
ค่ายกโครงมุงหลังคาเทพื้น รวมค่าช่าง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ
ได้
ส่วนค่าไม้ปูพื้น ไม้ปูตรงต่างๆ รวมค่าช่างอยู่ที่ แปดหมื่น บาทค่ะอยากได้ประตูบานเฟียมนะคะ
อีฟ
อีฟก็เลยสั่งมาจากเชียงใหม่เป็นครบเซตเลยค่ะ
จะ
ทั้งประตูหน้าต่างบานเฟียม หนึ่งแสนห้าร้อย บาททำเสร็จออกมาก็คือสวยประมาณนี้เลยค่ะ
พอ ชอบ
กระจกสีค่ะแม่แม่
เวลาที่เราเปิด
ไฟตอนกลางคืนคือเขาจะสวยมาก ส่วนไม้ฝาบ้านนะคะอีก็เอาเป็นไม้สักค่ะ จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ประตูนะคะอีก็ทำเป็นกระจกสีสวยมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราเปิดไฟยิ่งกลางคืนนะแม่คือเขาสวยละมุนมากค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่าห้องน้ำตีฝ้าประมาณอีก
แล้วยังมี
หนึ่งแสน บาทค่าใช้จ่ายตัวบ้านนะคะ
รวม
ที่ยังไม่ได้ทาสีประมาณ
ปั๊ม
ห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
ส่วนค่ะ
สีที่อีฟทานะคะ ก็จะเป็นสีปาเก้ใช้จ่าย
ค่า
หกหมื่น บาทค่ะ ใช้จ่ายรวมแล้วก็ประมาณ
ค่า
หกแสน บาทจะแม่แม่จ๋าได้บ้านสวนหลังนี้มาค่ะ
ขา หลัง
ค่าช่างนะคะ ก็เป็นช่างแถวบ้านราคากันเองพูดก็เลยประหยัดค่าช่างไปเยอะเลยค่ะ
บ้าน ง่าย
ถึงบ้านสวนหลังนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นบ้านหลังเล็กๆอีฟตั้งใจสร้างด้วยความรักมากๆ
แต่ บ้านหลังเล็กๆแต่อบอุ่นที่สุดเลยค่ะ
อีฟฝากติดตามสวนหลังน้อยหลังนี้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยนะคะให้อีฟรีวิวอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์นะคะทุกคน
บ้าน ไว้ อยากให้